เทพ2.com เว็บซื้อบัตรเติมเงินออนไลน์ราคาพิเศษท่านผู้ชมสามารถเข้าเว็บผ่านลิงก์นี้ได้คุณได้บัตร Kamonway ได้ค่าขนมสวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับผมไอซ์จาก YouTube Kamonway นะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการรับโค้ดเก็บเลเวลนะครับผม50 70 แล้วก็80นะครับผมที่ Ragnarok Landverse เนี่ยมัน collab กับ Ragnarok Classic แล้วก็ Ragnarok Class 3นะครับผมเผื่อใครที่แบบเอ้ยเก็บ Ragnarok Landverse แล้วแบบไม่รู้ว่าไปเอาโค้ดตรงไหนนะครับผมก็เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวพาไปดูว่ามันกดรับโค้ดตรงไหนกันนะครับสำหรับใครที่เข้าดูครั้งแรกนะครับก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้เข้าฟีด YouTube ครับสำหรับตอนนี้นะครับผม Ragnarok Landverse เซิร์ฟไทยเนี่ยเปิดให้บริการแล้วนะครับผมแล้วก็มีกิจกรรม collab ด้วยนะครับผมก็คือเล่น Ragnarok Landverse เนี่ยให้เลเวลถึงตามที่กำหนดนะครับผมก็คือมี 50 70 แล้วก็ 80 นะครับผม คุณสามารถไปเอาโค้ดในเว็บนะครับผม เลือก1เกมนะครับผมเพื่อจะไปเติมเกม Ragnarok Class 3หรือคลาสสิกได้นะครับผมซึ่งแนะนำนิดนึงนะครับผมสำหรับใครที่ไม่รู้จัก Ragnarok Landverse นะครับผมมันเป็นแร็กที่มีบอทขายในตัวเกมนะครับผมคุณสามารถซื้อบอทจาก cash shop แล้วมาปล่อยบอทได้นะครับผมเป็นเกม NFT นะครับผมคุณสามารถเอาการ์ดเอาของสวมใส่นะครับผมที่ drop มาเนี่ยไปขายเป็นเงินจริงได้เลยนะครับผมเอาไปลงตลาดกลางนะฮะซึ่งเราไม่ต้องเหนื่อยนะครับผมก็คือบอทนะครับผมบอทไปเลย24ชั่วโมงนะครับผมได้การ์ดมาทีก็รวยนะครับผมไม่ได้การ์ดแบบผมก็เหงาๆหน่อยนะฮะแล้วก็สำหรับใครที่จะมาเล่นแค่เอาเก็บเลเวลเอาโค้ดนะครับผมแนะนำให้เล่นอาชีพ Priest นะครับผมเพราะว่าอาชีพ Priest เนี่ยมันไม่ต้องใช้ของอะไรนะครับผมมี wing ฟรีมี teleport ฟรีของตัวเองใช่ไหมถ้าเป็นอาชีพอื่นอย่างเงี้ยสมมติเล่นแอดอย่างเงี้ยคุณก็ต้องมี skill ที่มัน teleport ได้เช่นคลิปคีมี่หรือวิงวันนะครับผมซึ่งมันก็ทำให้คุณเสียตังค์เพิ่มนะฮะแต่ว่า Priest เนี่ยมันมี skill ของตัวเองไงเขาก็เลยนิยมเล่น Priest เป็นตัวบอทสำหรับแบบงบน้อยอะนะครับซื้อบอทอย่างเดียวแล้วก็บอทอย่างเดียวเลยสำหรับใครที่อยากดูคลิปแนวทางการเล่นของ Priest บอทเซิร์ฟนี้นะครับผมก็มีทำไว้ให้แล้วนะฮะก็สามารถไปดูได้เลยอ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปดูวิธีการเอาโค้ดกันดีกว่านะครับผมก็สำหรับใครที่เก็บเลเวลครบแล้วนะครับจริงๆก็50ปุ๊บก็รับโค้ดได้เลยนะไม่ต้องรอจนถึง80นะครับผมก็เดี๋ยวพาไปดูหน้าเว็บแล้วกันนะฮะโอเคเข้ามาถึงหน้าเว็บนะครับผมในการรับโค้ดนะครับให้กดที่เมนูด้านซ้ายมือตรงนี้นะฮะแล้วก็เลือกว่ากิจกรรมนะครับพอมาถึงกิจกรรมนะครับเลื่อนลงมาด้านล่างนิดนึงนะครับผมคุณจะเจอคำว่า unlock the new earth นะครับผมแล้วก็ล็อกอันนี้เลยกดไปนะครับปุ๊บกดมานะครับมันก็จะเป็นหน้ากิจกรรมแบบนี้นะครับผมระยะเวลาของกิจกรรมนะครับผมก็คือถึงวันที่12เดือน8นะครับผมก็เหลือเวลาอีกเกือบเดือนนะครับดังนั้นไม่ต้องรีบก็ได้นะค่อยๆมาทำก็ได้นะผมใครไม่เคยเล่น Ragnarok Landverse เนี่ยก็ลองมาเล่นกันดูได้นะครับมาถึงตรงนี้นะครับผมมันจะให้เลือกเกมนะครับผมคุณสามารถเลือกได้เกมเดียวเท่านั้นว่าคุณจะเอาโค้ดของคัส3หรือว่าโค้ดของคลาสสิกนะครับผมก็เลือกตรงแถบด้านขวามือได้เลยครับผมว่าจะเอาคัส3หรือคลาสสิกนะครับผมอย่าง ID เนี่ย ของผมเลือกเป็นของคลาสสิกไปแล้วนะครับผมก็กดไปปุ๊บมันจะเป็นรูปกุญแจล็อกแล้วนะฮะถ้าคุณปลดล็อกได้เนี่ยมันจะเป็นรูปคล้ายๆกับกุญแจปลดล็อกนะคุณกดปุ๊บก็จะได้เป็น Item Code นะครับผมแบบนี้เลยนะครับพอดีของผมเนี่ยรับมาหมดแล้วนะครับผมก็มี 50 70 80 นะครับผมคุณก็เอาโค้ดอันนี้ไปใส่ในหน้าเว็บของเกมได้เลยนะครับผมสมมุติโค้ดคลาสสิกเนี่ยก็ไปใส่หน้าเว็บ item code ของคลาสสิกนะครับผมโค้ดคลาส3ก็ไปใส่หน้าเว็บ item code ของคลาส3นะครับผม วิธีเข้าเว็บ item code ก็คือเข้าเว็บเกมนั่นแหละแล้วก็มุมขวาบนมันจะมีเขียนบอกว่าใส่ item code นะฮะโอเคสำหรับใครที่ถามว่าเอ้ยของแต่ละอย่างของแต่ละเซิร์ฟมันมีอะไรกันบ้างใช่ไหมฮะเริ่มกันที่ของคัส3ก่อนแล้วกันนะครับผมสำหรับของคัส3นะครับกล่องเลเวล50นะครับผมคุณจะได้ costume ส่วน upper นะครับผม All Status 10 Attack 100 M Attack 100 เกราะอาวุธจะไม่ถูกทำลายนะครับผมมีผลจนถึงวันที่15สิงหาก็คือหลังวันที่15สิงหาเป็นต้นไปอ่ะคอร์สยังอยู่แต่ว่าเอฟเฟกหายไปนะครับผมแล้วก็คอร์สอันนี้ off ได้ด้วยนะครับผมเอาจริงผลบัตรค่อนข้างดีนะแล้วก็สวยด้วยนะครับผมดังนั้นเนี่ยเอาจริงแล้วอ่ะโค้ดคัส3อ่ะมันขายง่ายกว่าคลาสสิกเยอะเลยนะครับผมคลาสสิกคนไม่ค่อยซื้อกันส่วนใหญ่คลาสสิกคนซื้อแต่กล่อง70แล้วปล่อยกล่อง50กับกล่อง80ทิ้งไว้อ่ะนะครับดังนั้นคนแลกโค้ดเขาก็เลยไปขายคัส3กันหมดนะครับผมเพราะว่ามันใช้ได้ทุกโค้ดอ่ะนะฮะต่อมากล่อง70นะครับผม70ของคัส3เนี่ยคุณจะได้รองเท้า exotic ไปเลย1คู่นะครับผม แต่ว่าเป็น exotic แบบ not for sale นะก็คือ อยู่ใน ID นะครับฝากคลังได้แต่ว่าขายคนอื่นไม่ได้นะครับความสามารถรองเท้า exotic เนี่ยก็คล้ายๆกับ Temporal นั่นแหละแต่ว่ารวมทุก Temporal เข้ามาอยู่ในที่เดียวกันนะครับแล้วก็อัพ status น้อยลงจากปกติอัพ120ใช่ไหมอันนี้เหลือแค่108นะครับผมก็ประหยัด status ได้เยอะเลยนะครับแล้วก็กล่อง80นะครับจะเป็นตั๋ว ออฟรองเท้า exotic ข้างบนนั่นแหละนะครับผมแต่ว่าเป็นตั๋วออฟช่องที่3นะก็คือช่องออฟพิเศษเช่นพวก Bear Power Lucky Day Runaway Magic อะไรพวกนั้นนะครับผมแต่ว่าก่อนที่คุณจะใช้ตัวนี้ได้เนี่ยคุณต้องออฟช่องที่4ไอที่เป็นออฟพวก APD ออฟ Fighting Spirit ออฟ EA อะไรพวกนั้นให้เสร็จก่อนจนถึงขั้นที่4แล้วถึงจะออฟขั้นที่3ที่เป็นพวก Bear Power อะไรพวกนี้ได้นะครับผม อ่ะอันนี้ก็คือของคัส3ใช่ไหมเดี๋ยวไปดูของคลาสสิกต่อนะครับสำหรับคลาสสิกนะครับผมจะเป็นกล่องสุ่มของจากไข่นะครับผม สำหรับกล่อง50นะครับผมก็จะมีของตามนี้เลยนะครับอันที่ดีของกล่อง50เนี่ยก็จะมีพวก ซิกรันนะครับผม Smoky Transformation นะฮะหมวกวานาแกนนะครับผมที่โอเคหน่อยนะฮะแล้วก็มี Little Elf Ear นะครับผมก็อย่างที่บอกแหละกล่อง50ของ LC มันไม่ค่อยว้าวเท่าไหร่นะครับผม ของดีเนี่ยอยู่ที่กล่อง70ของ LC ครับผมของ70ของ Classic เนี่ยบอกเลยว่าของดีเกือบทุกอันนะครับผมก็มีตั้งแต่หมวก double หมวก Holy Cross หมวก Bowling Bar นะครับ เทพสามตานะครับผมเขา MA ของ Assassin's Cross นะครับหมวกปลาขวานนะครับผมหมวกคิของไนท์นะครับผม หมวก Backstab นะฮะ คือของดีๆเนี่ยพี่แกยัดกล่อง70หมดเลยนะครับผมเล็บนกอะไรพวกนี้นะฮะอ่ะแล้วก็ไปดูกล่อง80นะครับผมของคลาสสิกนะฮะกล่อง80คลาสสิกเนี่ยจะเป็นพวกเครื่องประดับซะเยอะนะครับผม ก็มีตั้งแต่เล็บนกนะครับผมกระเป๋าปลาขวานมือมารเคนชินะครับผม Shadow Ring นะครับผม ผ้าคลุมแอดนะฮะก็จะอยู่กล่อง 80 นะครับผมโอเคครับผมก็ทั้งหมดนี้นะครับผมก็เป็นวิธีการแลกโค้ดใน Ragnarok Landverse นะครับผมเอาจริงๆเนี่ยเลเวล 70 เนี่ยเก็บ 2-3 วันก็ได้แล้ว เพราะว่าตอนนี้มันมีกิจกรรมเก็บเลเวลอยู่นะครับผม คือทุกๆ 10 เลเวลอ่ะคุณสามารถไปรับของฟรีได้ที่ NPC ตรงกลางพอเทล่าครับมันจะมีใบคูณ XP แจกนะฮะ ดังนั้นเวลช่วงนี้ก็เลยเร็วอ่ะส่วนใหญ่ก็เก็บกัน 2 วันก็ 70 แล้วนะครับผมถ้าคุณอยู่ถูกที่ถูกทางซะหน่อยนะมันก็เลยหาโค้ดแบบ 50-70 กันง่ายไงแต่โค้ด 80 ก็ยากหน่อยเพราะว่ามันต้องใช้เวลานะครับผมโอเคครับผมคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้แล้วกันนะผมก็ใครมีข้อสงสัยอะไรเนี่ยก็สามารถสอบถามไว้ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวเอามาทำคลิปตอบให้นะครับก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้เข้าฟีด YouTube ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับช่วง Kamonway ขายของสำหรับใครที่อยากสนับสนุน Kamonway นะครับก็กดจอยกดเข้าร่วมข้างปุ่ม Subscribe ได้เลยนะครับผม20 บาท 50 บาทเท่านั้นนะครับผมเป็นการสนับสนุน Kamonway ให้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับใครที่ไม่สะดวกนะครับสามารถกด Super Thanks มาเป็นกำลังใจให้ Kamonway ได้นะครับผมแล้วก็สามารถเลือกเงิน donate ได้เลยนะครับนอกจากนี้นะครับยังสามารถคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ Kamonway ได้อีกด้วยนะครับยังไงก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับขอบคุณมากครับ